คราวนี้มาดูกันว่าปีนี้เนี่ยเขารับสมัครเริ่มรับสมัครวันที่ 4 ถึง 14 พฤศจิกายนปีพ.ศ. 2565 รับสมัครผ่านระบบคัดเลือกของศูนย์ทดสอบทางวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เว็บไซต์อย่างที่เรารู้ก็คือพี่ขึ้นให้เลยเนาะ www.tcas.atc.chula.ac.th โอเค การสมัครเนี่ยก็คือเราจะต้องอัปโหลดพวกรูปอัปโหลดเอกสารการสมัครทุกอย่างเนี่ยต้องภายในวันที่ 14 แต่จริงๆเราก็น่าจะเสร็จโซนๆนี้แหละ คราวนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของวันชำระเงินวันอะไรพวกนี้เราไม่ต้องซีเรียส ถ้าเราส่ง 14 เดี๋ยวเราค่อยนิดต่อไปเนาะ มาอีกแล้วครับปีนี้รอบ1 TCAS ของจุฬาปีการศึกษา 2566 ประกาศของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยออกมาเรียบร้อยแล้ว เรามาดูเงื่อนไขกันดีกว่า ว่าปีนี้จุฬาเขาเอาเงื่อนไขอะไรบ้าง จริงๆแล้วจุฬามีหลายสาขานะครับ เงื่อนไขของการสมัครหรือทุกอย่างเนี่ยมันจะเหมือนกันทุกภาควิชาเลย ประกอบด้วยภาควิชาสธสถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรมภายใน ตัวออกแบบอุตสาหกรรมหรือ Industrial Design ไม่ว่าจะเป็นผังเมือง แล้วก็ Landscape ภูมิสถาปัตยกรรม พี่จะพูดเงื่อนไขแล้วก็วันในการรับสมัครรวมไปทีเดียวนะครับ โอเค เรามาดูคุณสมบัติของผู้สมัครในปีนี้ก่อน พี่จะสรุปนะ พี่จะไม่อ่านแบบถึงขั้นอ่านเป๊ะนะครับ อย่างอันแรกเลยก็คือน้องต้องเป็นน้องที่กำลังศึกษาอยู่ในชั้นม.6 แสดงว่าเขาไม่ได้รับน้องที่เป็นแกปเยียเนาะแล้วก็มีเกรดเฉลี่ย 5 เทอม เกรดเฉลี่ยสะสม นั่นคือ GPAX ไม่ต่ำกว่า 3.00 แล้วต้องอยู่สายวิทย์ไหม จริงๆแล้วในกำหนดการเนี่ยเขาบอกว่าต้องมีวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ แล้วก็ศิลปะเนี่ยที่มีค่าเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 3.00 5 ปีการศึกษานั้นเน้นว่า 5 ปีการศึกษา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถอยู่สายศิลป์ภาษาหรือศิลป์คำนวณได้ ศิลป์ภาษาศิลป์คำนวณก็จะมีตัววิทย์ของเขาเองเนาะ ถ้ามันมีเกรดเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 30 เราก็สามารถยื่นได้ แล้วก็จะต้องมีผลการสอบของ CUTEP CUTEP ก็คือจุฬาลงกรณ์ University Test of English Proficiency เนี่ยก็คือเป็นการ test ภาษาอังกฤษตัวของเขาเอง เราสามารถเข้าไปสมัครได้ ตอนนี้เขาเปิด CUTEP รอบพิเศษ คะแนนเนี่ยไม่ต่ำกว่า 40 คะแนน แต่ถ้าอุ่นใจก็คือจริงๆแล้วเราน่าจะได้ประมาณสัก 60-70 ขึ้นเนาะ แล้วก็อย่างที่รู้กันก็คือเราต้องมี portfolio โอเค คราวนี้เนี่ยเรามาดูกันก่อนว่าเงื่อนไขของการสมัคร เราสามารถสมัครได้แค่ 1 สาขาเท่านั้น เราไม่สามารถสมัครได้ทุกสาขา ถ้าเราสมัครมากกว่า 1 สาขายกตัวอย่างเช่น ถ้าเราสมัครสถในวันนี้แล้วพรุ่งนี้เราสมัครสถาปัตยกรรมภายใน เขาจะยึดเอาการสมัครครั้งหลังสุดกับการจ่ายเงินครั้งหลังสุด ยกเว้นแต่เราสมัครสถเราสมัครภายในแต่เราจ่ายเงินสถเขาก็จะนับสถเราไม่ได้จ่ายเงินภายใน เอาที่เราจ่ายเงินหลังสุดโอเค อันนี้เคลียร์เนาะคราวนี้มาดูกันว่า ปีนี้เนี่ยเขารับสมัครเริ่มรับสมัครวันที่ 4 ถึง 14 พฤศจิกายน ปีพศ 2565 รับสมัครผ่านระบบคัดเลือกของศูนย์ทดสอบทางวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เว็บไซต์อย่างที่เรารู้ก็คือพี่ขึ้นให้เลยเนาะ www.tcas.atc.chula.ac.th โอเค การสมัครเนี่ยก็คือเราจะต้องอัปโหลดพวกรูปอัปโหลดเอกสารการสมัครทุกอย่างเนี่ยต้องภายในวันที่ 14 แต่จริงๆเราก็น่าจะเสร็จโซนๆนี้แหละ คราวนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของวันชำระเงินวันอะไรพวกนี้เราไม่ต้องซีเรียส ถ้าเราส่ง 14 เดี๋ยวเราค่อยนิดต่อไปเนาะ คราวนี้ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์สัมภาษณ์เนี่ยวันที่ 21 ธันวาปี 2565 เราสามารถทักท้วงเข้าไปได้นะหลังจากวันนั้นวัน 2 วัน แล้วก็มีการสอบสัมภาษณ์วันที่ 27 ธันวา 27 ธันวาอย่าเพิ่งเที่ยวอย่าเพิ่งไปไหน การสอบสัมภาษณ์มีความสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าติดรอบแรกแล้วรอบที่เขาเอา port เราจะเข้าได้เลย เราจะต้องตั้งใจในการสอบสัมภาษณ์ จากนั้นประกาศผลการสอบสัมภาษณ์เนี่ยวันที่ 11 มกราคม แล้วก็เรายืนยันสิทธิ์จ่ายเงินเนี่ยวันที่ 16 ถึง 17 มกราคม ปี 2566 ถ้าเกิดเราติดเราก็ยินดีด้วยนะครับ คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่านอกจากรายละเอียด หลายคนคงไปโหลดเอา PDF คงไปโหลดเอาตัวว่าเราจะต้องส่งรูปจำนวนเท่าไหร่ อันนี้พี่จะไม่พูดเนาะ เราจะมาพูดกันดีกว่าว่าไอ้ portfolio ที่เราจะต้องทำเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องทำการสมัครแฟ้มผลงานเนี่ยจะต้องเป็นแฟ้มผลงานในลักษณะของการจัดทำในรูปแบบของไฟล์ PDF ไม่เกิน 10 หน้ากระดาษ A4 แล้วขนาดไฟล์โดยรวมทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องไม่เกิน 5 เมกะไบต์จำนวน 1 ไฟล์ อันนี้ไม่รวมปกนอกปกในคำนำข้อมูลส่วนตัวแล้วก็สารบัญ เดี๋ยวพี่จะพูดรายละเอียดของตัว portfolio แยกเป็นสาขาสาขาวิชาไปเพื่อให้ชัดเจนนะครับ คราวนี้เรามาดูดีกว่าว่าทุกสาขาเนี่ยเวลาที่เราส่งไปเนี่ยเขาให้ค่าน้ำหนักแล้วก็วัดอะไรบ้าง ด่านแรกเลยที่เราจะต้องเจอก็คือเขาจะเช็คก่อนว่าเรามีคุณสมบัติครบไหม เรามีเกรดเฉลี่ยครบไหม เรามีผลการเรียนเลขวิทยาศาสตร์ ศิลปะครบไหม เรามี CU-TEP ตามจำนวนที่เขาหมายพวกคุณสมบัติพวกเนี้ยคิดเป็น 50 คะแนน CU-TEP แน่นอน CU-TEP 100 คะแนน ต้องได้คะแนนมากกว่าคนที่ได้ CU-TEP แค่ 50 คะแนน คนที่ได้เกรดเฉลี่ย 4.0 อาจจะมีผลได้คะแนนในส่วนเนี้ยมากกว่า เขาจะเอามาเฉลี่ยกัน แล้วก็คิดเป็นครึ่งหนึ่งของ เงื่อนไขในการสอบอันแรกเนาะส่วนอันที่ 2 ก็คือแฟ้มหรือ portfolio โอเคแฟ้ม portfolio ทั้งหมดเนี่ยเราคิดเป็นอีกครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนทำแฟ้มมันดีมากทำแฟ้ม portfolio มันดีมากแต่ CUTEP 40 เป๊ะเลยโอเคเราอาจจะได้คะแนนสัก 25 คะแนนในช่วงแรกแล้วเราไปได้คะแนน portfolio เต็มบางทีเราอาจจะไปเฉือนแพ้ก็ได้เพราะว่าอันนี้มันเป็นคะแนนรวม portfolio รอบแรกอาจจะไม่ใช่ทุกอย่างเนาะแต่ว่าเราฟัดกันในข้อแรกเขามีเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งก็คือทั้งคุณสมบัติแล้วก็ทั้ง portfolio เนี่ยรวมกันเนี่ยมันจะต้องไม่ต่ำกว่า 60 คะแนนถึงจะมีสิทธิ์เข้าไปสอบสัมภาษณ์ได้ถ้าเกิดเราผ่านเข้าไปแล้วเขาจะเข้าไปสัมภาษณ์แล้วก็คัดออกอีกทีหนึ่งตัวการสอบสัมภาษณ์ interview ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 27 ธันวาเรียกได้ว่าไม่ต้องปาร์ตี้คริสต์มาสกันเลยปีนี้เนาะเพราะว่าเราจะต้องเตรียมตัวในการสอบสัมภาษณ์ถ้าเราติดสัมภาษณ์เนี่ยอะไรบ้างสัมภาษณ์เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น3ส่วนส่วนแรกเนี่ยเขาจะเอา80คะแนนเลยก็คือเขาจะเอาความรู้แล้วก็ทักษะที่เกี่ยวกับตัวสาขาวิชาที่เรากำลังจะเข้าไปเนี่ยว่ามันมีอะไรบ้างส่วน10คะแนนกับ10คะแนนเนี่ย10คะแนนนี่จะเป็นทัศนคติแล้วก็เกี่ยวกับวิชาชีพเกี่ยวกับอะไรพวกเนี้ย อีกอันนึงก็เป็นบุคลิกภาพของเราว่าเราแบบ โอเคเรายิ้มแย้มไหมเราอดทนเรามีตัว EQ ที่ดีไหมความอดทนในทางวิชาชีพเนี่ยเวลาสัมภาษณ์ไม่ตื่นตระหนกไหมก็อีก10คะแนนแต่พวกนี้เป็นองค์ประกอบทั้งนั้น แล้วก็ทุกคะแนนเนี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่า80พี่ว่าน่าจะเป็นการติ๊กมากกว่าว่าเราผ่านหรือเปล่าอาจจะไม่ได้ยิบย่อยขนาดนั้นเนาะแต่หลักๆคืออาจารย์จะต้องผ่านตัวทักษะความรู้โอเคแล้วก็ประกาศผลการสอบสัมภาษณ์ในวันที่ 11 มกราคมเป็นวันดีเดย์เนาะก็ 11 มกราคมถ้าใครติดก็ยินดีด้วยก็สามารถเที่ยวเล่นได้เลยโอเคคราวนี้เรามาอยู่ในเงื่อนไขของ portfolio หลายคนติดตามคลิปนี้มา เรามาโฟกัสกันที่ตัว portfolio สาขาที่จะพูดรวมเลยนะว่าสาขาสถกับสาขา landscape ภูมิสถากรรมมันมีเงื่อนไขไงบ้างเพราะ2สาขาเนี้ยเหมือนกันเดะเลยส่งเป็นไฟล์ PDF เหมือนกันหมดและส่ง10 แผ่นในไฟล์หน้ากระดาษ A4 ไม่รวมปกนอกปกในคำนำข้อมูลแนะนำตัวและสารบัญโอเคขนาดไฟล์ไม่เกิน10 เมกะไบต์จำนวน1ไฟล์อันนี้ไม่ยากเพราะว่า PDF ทำไปเถอะแล้วเดี๋ยวเราไป compact ไฟล์ให้นี่ก็ได้เนาะคราวนี้เรามาโฟกัสกันที่ตัวเนื้อหาดีกว่าอย่างแรกเลยเนี่ยเราจะต้องมี statement of purpose ก็คือเหมือนกับการเขียนบรรยายหรือแนะนำตัวเอง inspiration และเป้าหมายการใช้ชีวิตในการเข้าเนี่ยความยาวไม่เกิน1หน้ากระดาษ A4 พี่เคยอธิบายเกี่ยวกับstatement แล้วพี่จะห้อยไว้ข้างล่างให้ดูนะเผื่อกดลิงก์เข้าไป2ก็คือเราเคยมีประวัติในการออกแบบไหมเราเคยมีประวัติร่วมในการแข่งขันการออกแบบไม่ว่าจะเป็นสมาคมสถาปนิกสยามที่เขาจัดแข่งประกวดที่เขาอะไรต่างๆไหมระดับประเทศ SCG ระดับอะไรต่างๆเคยมีไหมโอเค แต่ว่าเขาไม่เอาไว้นี่นะ ไปร่วมกิจกรรมกวาดถนนหรือว่าอะไรที่ไม่เกี่ยวกับงานด้านศิลปะขอเกี่ยวกับงานทางด้านการออกแบบ มีหลายคนถามว่าการทำแปลอักษรเกี่ยวไหมก็เกี่ยวแต่ว่ามีผลไม่มาก เขาเน้นการส่งประกวดและการออกแบบมากกว่าเนาะแต่ถ้าใครมีเรารู้สึกว่าอยากส่งก็ส่งได้โอเค คราวนี้มาดูโฟกัสกันว่าไอ้อีกส่วนหนึ่งอะที่เราเพิ่มเข้าไปไม่กี่แผ่นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของทักษะพื้นฐานทางคณะเนี่ยเขาไม่ซีเรียสเลย you จะทำเป็นภาพร่าง you จะ sketch drawing you จะ ดีไลน์ you จะทำเป็นศิลปะแปะแบบ collage หรือว่า you จะเป็นถ่ายภาพก็ได้ หรือว่า painting ทางจิตรกรรมทำ portrait หรือว่าเราปั้น sculpture ขึ้นมา หรือว่าเป็นงานโมเดล หรือว่าเป็นงานคอมพิวเตอร์ digital art digital work graphic design เขาได้หมดเขาอยากดูทักษะ จริงๆ ถ้ามีทักษะที่หลากหลายก็ลองเล่นดูเนาะอันต่อไปเนี่ยเขาต้องการถ้าเกิดเรามีงานที่ออกแบบที่มันมี conceptual idea มันมีการนำเสนอไอเดียที่แปลกใหม่ อย่างเช่นเราอยากเข้าสอถอแล้วเรามีความคิดความอ่านอะไรที่ทำป้ายรถเมล์หรือว่าทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์เราลองทำขึ้นมาดู แล้วก็นำเสนอไอเดียมีความคิดที่สดแล้วก็แปลกใหม่แล้วมันเป็นตัวเราจริงๆอ่ะเรามีความคิดนี้เราต้องการนำเสนออะไรบางอย่างเนาะเราก็สามารถทำในงานของไอเดีย or conceptual เป็น design process คือขั้นตอนในการออกแบบเขาอยากรู้ว่าขั้นตอนการออกแบบคือพี่อยากบอกให้จุฬาเขาจะเน้นขั้นตอนหรือว่ากระบวนการความคิดของเราเนี่ยต่อสิ่งที่มีอยู่ ไม่ใช่เขาไม่ต้องการการ present สวยอย่างเดียวนะเขาต้องการการมีขั้นตอนด้วยไม่ใช่อยู่ดีเอาพูดออกมาแล้ว final เลย ถ้าไม่มีขั้นตอนไม่ดี หรือว่ามีแต่ขั้นตอนไม่มี final ก็ไม่โอเคโอเค final ทุกอย่างต้องครึ่งครึ่งเน้น process ครึ่งหนึ่งไอตัวบรรยายเนี่ยข้อ5เนี่ยเวลาถ้าเกิดเราทำ ดีไลน์ทำ collage ทำอะไรพวกเนี้ยอย่าลืมด้วยว่าเราอาจจะมีคำบรรยายไม่เกิน 100 คำอธิบาย เพิ่มเข้าไปด้วยว่าเราเขียนอะไร อย่างเช่นเราดีไลน์สถานที่วัดพระแก้วหรือว่าป้อมพระสุเมรุเราก็ต้องเขียนลงไปว่า วันนั้นเราไปยังไงแล้วเราไปนั่งเรามีความต้องการจับแสงในมุมนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยการถ่ายภาพก็มีเนาะคราวนี้เนี่ยในกรณีที่บางงานเนี่ยมันมีการทำหลาย ๆ คนบางทีเราประกวดแบบแล้วเราทำกันเป็นทีม 4-5 คนอย่างเงี้ยก็ให้บอกเขาด้วยว่าเราส่งประกวดที่ไหน เป็นงานกลุ่มที่โรงเรียนหรือว่าทำกับใครกี่คนอะไรไง แล้วเราทำงานอะไรตรงนั้น ก็จะประกอบในตัว portfolio ได้เหมือนกันโอเค อันนี้คือโดยรวมของภาควิชาสถเนาะโอเค คราวนี้รีบมาดูกันในส่วนสาขาวิชาสถาปัตยกรรมภายในหรือ interior จริง ๆ เงื่อนไขเหมือนกันหมดเลย มี statement of purpose มีทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย ประวัติเข้าร่วมกิจกรรม การประกวดแบบ แต่คราวนี้ไอตัวส่วนของไส้ในของ interior เนี่ยมันจะไม่ fix หรือไม่จริงจังเท่ากับสถคือเขาเปิดเลยเขาบอกว่าภาพผลงานด้านศิลปะการออกแบบ หรือสถาปัตยกรรมหรือรายละเอียดที่แสดงเพิ่มเติมในวันสัมภาษณ์ you สามารถทำอะไรก็ได้ที่ you รู้สึกว่า you ชอบงานของมากใน 10 แผ่นนั้น นอกเหนือจากตัว Statement of Purpose และนอกเหนือจากตัว ใบประวัติ หลายคนถามว่า statement of purpose เนี่ยนับเป็น 1 ใบใน portfolio ไหม ใช่นับเป็น 1 ใบ ไอ้พวกหน้าปกคำนำเนี่ยไม่นับ แต่ว่า statement of purpose นับเป็น 1 ในนั้นด้วย โอเค แค่นี้เลย Interior เปิดโอกาสมาก คราวนี้เรามาดูในของสาขาผังเมืองบ้าง portfolio ของสาขาผังเมืองเนี่ยเขาก็ใช้รูปแบบของ PDF หมด มันจะต่างกันตรงที่ตัวความจุของไฟล์รวม ส่วนใหญ่ก็คือไม่เกิน 10 หน้ากระดาษเหมือนกัน ขนาด A4 เหมือนกัน เพียงแต่ว่าขนาดของไฟล์ของผังเมืองเนี่ยมันจะไม่เกิน 10 เมกะไบต์จำนวน 1 ไฟล์ โอเค แล้วทุกอย่างเงื่อนไขเหมือนกัน ของผังเมืองเนี่ยเขาจะมี statement of purpose เหมือนกัน ถ้าเราส่งประวัติการประกวดที่ไหนก็เหมือนกันเลยเนาะ มันจะต่างกันตรงที่อันสุดท้ายเนี่ยเขาต้องการงาน ศิลปะการออกแบบหรือสถาปัตยกรรมข้อเสนอ แนวคิดเกี่ยวกับเมืองอย่างที่เราต้องการ อย่างเช่นเวลาเราจะออกแบบผังเมืองเนี่ยเราลองจำลองว่าเฮ้ยเราเจอปัญหาอะไรในชุมชนณที่แห่งนี้แล้วเราต้องการพัฒนามันเข้าไปเปลี่ยนผังพื้นที่เข้าไปเปลี่ยนโซนนิ่งเข้าไปจัดระเบียบลองในความคิดของเด็กมัธยมคนหนึ่งอะที่เรามีจินตนาการดูว่าเนี่ยผังเมืองมันเป็น inspiration ของการที่เราจะเข้าไปเรียนนะการเปลี่ยนผังเมืองยังไงให้เปลี่ยนคุณภาพชีวิต เปลี่ยนตัวสถาปัตยกรรมเล่นๆ การเปลี่ยนผังเมืองไม่ใช่การที่เราเปลี่ยนแค่ผังนะ เราต้องเปลี่ยนสถาปัตยกรรม เราต้องเปลี่ยนรูปแบบการจัดวางเพื่อให้เขาได้ใช้ชีวิตได้เหมาะสมกับตรงนั้นเพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตด้วย ตรงเนี้ยถ้าเกิดมีเนี่ยเขาต้องการ resolution เนี่ยไม่ต่ำกว่าภาพละ 150 dpi โอเค แล้วก็พร้อมคำบรรยายประกอบเกี่ยวกับงานนั้นๆด้วย โอเค ถ้าเรามีเนี่ย อันนี้เป็นในส่วนของผังเมืองก็ลองดูครับ ส่วนต่อมาก็คือสาขาออกแบบอุตสาหกรรมหรือ Industrial Design เนาะ Portfolio ของ Industrial Design เนี่ยตัว PDF ส่งเหมือนกัน ตัวไม่เกิน 10 หน้ากระดาษ A4 เหมือนกัน แต่จะต่างตรงที่ขนาดของไฟล์เนี่ยตอน 1 ไฟล์เนี่ยเขาจะขอให้ไม่เกิน 5 เมกะไบต์แล้วนอกนั้นก็คือจะมี Statement of Purpose เหมือนกัน มีถามว่าเราเข้าประกวดที่ไหนอะไรยังไงไหม แล้วก็สุดท้ายก็คือภาพผลงานการสร้างสรรค์ศิลปะการออกแบบ และหรือสถาปัตยกรรมอย่างน้อย 10 ภาพ resolution ไม่ต่ำกว่า 150 dpi ระบุชื่อและชิ้นผลงานนั้นๆ คือเราระบุแล้วก็บรรยายมาด้วย ว่าเรามีการออกแบบ Product ยังไง เราออกแบบเฟอร์นิเจอร์ยังไง เรามีการความคิดที่เราจะเปลี่ยนตัวพื้นที่สาธารณะ หรือว่าสร้างประโยชน์ให้กับชุมชน เปลี่ยนตัว Product ต่างๆ ให้มันตอบโจทย์กับทุกผู้ทุกคนยังไง โอเค ภาพผลงานศิลปะและการออกแบบพวกนี้เราต้องบรรยายออกมาด้วย ผู้สมัครระบุลิงก์หรือ QR code ลงในแฟ้มผลงาน เพื่อสามารถเข้าไปตรวจสอบผลงานได้คำถามคือทำไมต้องมี QR code ทำไมต้องมีลิงก์ที่เราสามารถสร้างไปใน Google Drive หรืออะไรเงี้ยเพื่อให้เขาลิงก์เข้าไปดู เพราะว่า เราจะสังเกตเห็นว่าหลาย ๆ สาขาเนี่ยตัวขนาดไฟล์ของ PDF เนี่ยเขาจะรับไม่เกิน 10 เมกะไบต์แต่ว่าตัวของ Industrial Design ของจุฬาเนี่ยเขาจะรับไม่เกิน 5 เมกะไบต์ซึ่งมันค่อนข้างต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยอยากเห็นพอมันเป็นงานชิ้นเล็ก ๆ เป็นงาน Product งานที่มันมีรายละเอียดหรือ detail เนี่ยค่อนข้างเล็กเขาก็เลยคงต้องการไฟล์ภาพที่มันสามารถซูมเห็นความชัด เห็นความรายละเอียดของงานได้เนาะบางที 5 เมกะไบต์ที่เราส่งมันอาจจะไม่พอสำหรับการ present งานในไฟล์ที่มันละเอียดพอ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราระบุลิงก์หรือ QR code เข้าไปเนี่ยก็ทำให้เราสามารถเข้าไปฝากไฟล์ในที่ใดที่หนึ่ง เพื่อให้เขาเข้าไปดูผลงานได้ โอเค แต่ว่าเราจะต้องตรวจสอบ QR code ว่าสมบูรณ์ 100%นะ ไม่ใช่เขาเข้าไปใน QR code ของเราแล้วสุดท้ายแล้วมันไม่เห็นอะไรเลย อันนี้ฟาวทันทีเลยนะ ตรวจสอบเช็คดีๆ หรือเช็คลิงก์ดีๆ โอเค อันนี้คือส่วนของ Industrial Design ครับ เวลาเนี่ยมันค่อนข้างกระชั้นชิดหลายๆคนเนี่ยที่อยากจะยื่นพอร์ตรอบ portfolio เข้าจุฬาเนี่ยพี่แนะนำให้เราเข้าประกวดในงานของตัวสมาคมงานของคณะที่เขาออกเพิ่งออกมาด้วยเนาะที่ส่งไม่เกินวันที่ 30 กันยานี้ลองส่งไป แต่ถ้าใครรู้สึกว่าทำไม่ทันอยู่ในช่วงสอบก็ลองเต็มที่เท่าที่ส่งได้แหละ ถ้าใครส่งไม่ทันอย่าเพิ่งถอดใจ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนเตรียมการ เราเป็นคนมีงานแล้วเราลองตั้งใจส่ง แต่อย่างน้อยก็สมัคร CU สมัครอะไรพวกนี้ ปีนี้ใจร่มร่มที่เข้าใจว่าตัว TPAT 4เนี่ยมันจะเลื่อนเข้ามาสอบจาก 12 มีนาของทุกปีเนี่ยมันจะเลื่อนเข้ามาสอบในวันที่ปีนี้เป็น 12 ธันวาเนาะใจร่มๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้โฟกัสไปทีละอย่างก่อนทีละอย่าง ตอนนี้เราต้องดูเรื่อง portfolio ก่อน เพราะ portfolio เนี่ยมันส่งวันสุดท้ายวันที่ 14 พฤศจิกแล้ว ก็ต้องโฟกัสดีๆ โอเค ก็ขอให้น้องทุกๆคนโชคดี ถ้ามีอะไรใครมีคำถาม ต้องการที่จะให้พี่ตอบหรืออะไรสามารถคอมเมนต์ไปได้ ถ้าพี่ตอบได้ พี่มีข้อมูลพี่จะพยายามตอบน้องๆทุกๆคนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ใครที่อยากติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการสอบของแต่ละมหาลัยเนี่ยสามารถ subscribe กันได้นะครับ โอเค แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ